ทุกคนมันมีอะไรแปลกไปใช่หรือไม่ ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้แหละ เนี่ย ดูจากไอ้นี่แล้ว เฮ้ยคือ โอ้ไม่ทราบว่า วันนี้เราอยู่กับ map Race of Floppa จริงๆไม่ใช่ Race of Floppa นะครับผมเป็นอีก map นึงที่ ผู้สร้างของจาก map Race of Floppa เขาไอ้นี่นะครับผมแล้ว โดนระเบิดจาก Floppa เพราะ Floppa มันตาย นะ นี่ ฉันเป็น Floppa เกียวมิง guys แล้วคือถ้าสมมุติเพื่อเราระเบิดเนี่ยก็คือเพื่อเราตายนั่นแหละนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ตกปลาแล้วเราสามารถ PVP ได้ด้วยนะครับผม แต่ว่าต้องไปที่เวทีมวย ถึงจะ PVP ได้ นี่เวทีมวยข้างหลังนี่ แล้ว ถ้าเราตายนี่คือเราก็ ไม่รอดนะฮะ กูขอขึ้น เอาคู่นั้นไปก่อน คู่นั้นเราไปก่อน มา มาสิครับ เฮ้ยโอ้ยไอ้บินเนี่ยอ่ะมันตาย เฮ้ยออกบนวีพีดีกว่า ฮ่ามันตายฮ่าฮ่าฮ่ามันระเบิดใส่หัวกูเลย ฉันเป็น Floppa เกียวมิง guys จริงๆแบบนี้มันมีเจ้าบิงกุสด้วยนะครับผมที่ให้มา spawn ได้แต่ว่า ไม่รู้ผมไม่สามารถ spawn บิงกุสได้เพราะว่าไม่รู้ทำไง ก็คือหมายถึงให้ตัวเองเป็นบิงกุสนั่นแหละ ครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Floppa แบบเพิ่มเติมนะครับผม นะอันนี้แบบเพิ่มเติม จะเรียกว่าไม่เพิ่มเติมก็ได้นะครับผมเพราะว่านี่อีกแบบหนึ่ง นะ <laughs> อันนี้คือผมตอนแรกผมไปดูจากข้อมูลผู้สร้างมานะครับผม แล้วคือปรากฏว่ามึงจะยืนตรงนี้ทำไมเนี่ยเฮ้ย ระเบิดใส่แม่งเลยอ่ะ อ้าว ไม่ตาย ระเบิดใส่แม่งเลยสัตว์ <laughs> ระเบิดใส่แม่งเลย <laughs> ถ้าเราเจอระเบิดก็คือ reset ตัวนะ คือผมไปดูจากข้อมูลผู้สร้างมานะครับผมโปรไฟล์พวกนี้ก็คือผมเจอแบบนี้เว้ย ผมเลยลองเข้ามาดูสุดท้ายผมเป็น Floppa นะฮะ นี่ อันนี้คือไม่มีการปั่นแล้วปั่นเปิดอะไรทั้งนั้นนะครับผมแค่แบบ PVP ได้แล้วก็ ตกปลาได้อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วคือเมื่อกี้นี้คือ พอผมเอากล้องออกมาทะลุ กระจกนี่คือ Floppa กูหายเหลือแค่หู Floppa ว้าว นะว้าวจริงๆเลยว้าว โอ้ยโอ้ยระเบิด เนี่ยบิงกุสนะครับผมหมายถึงตัวเนี้ยเนี่ยผมไม่รู้นะครับผมว่ามัน spawn ยังไงเดี๋ยวผมจะระเบิดใส่บิงกุสนะครับ ตายเถอะไอ้บิงกุส กล้องผมก็กระเด็นไปไหนไม่รู้ ผมจะระเบิดใส่บิงกุส มึงอย่าระเบิดใส่กู ระเบิดใส่บิงกุส <laughs> แล้วกล้องผมก็กระเด็นออกนอกบ้าน ระเบิดใส่บิงกุสแม่งเลย บิงกุส ขอระเบิดใส่หน่อย เอ้ยระเบิดใส่แม่งเลย <laughs> บิงกุสไปอยู่ตรงนั้นนะ ระเบิดใส่มัน นะผม <laughs> ซึ่งมันแบบที่แม่งโคตรบ้าเลย <laughs> เราเป็น Floppa Floppa นี่ฆ่าบิงกุสเลยฆ่าบิงกุส เราไม่สามารถฆ่าบิงกุสได้นะครับผมเพราะว่า เรายังไม่ได้เข้าเวทีมวย นะผมไปตกปลาดีกว่า ตกปลาบนหัวบิงกุส ตกปลาดีกว่า ตกปลา ตกปลานะ ตกปลา มึงต้องตกใจตัง ไม่ มันจะไม่ติดวะ แต่มันได้ตังค์มานะครับผม แต่ตังค์นี้คือมันไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมมันก็จะโคตรปั่นป่วนเลย อันนี้จะเป็น donate นะครับผม มันจะไม่ใช่เบราว์เซอร์อะไรพวกนี้ โอ้โดนระเบิดใส่ แล้วผมก็เจอกับ Floppa ใจเกเร Floppa ใจเกเร เนี่ย Floppa ใจเกเรแกวิ่งไกล ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม แล้วผมก็เจอ Floppa อ้วน มันก็อ้วนอยู่แล้วไหมวะ Floppa ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยครับผม ส่วนนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ส่วนนี้สวัสดีครับ หนีออกจากบ้านไปครับ กูอยากตาย ขึ้นเขาตายดีกว่า